แมปมานานแล้ว ไขปริศนากับไอ้แบบแมปผีนี่มานานแล้ว
อืม
งั้นเราขอมาไขปริศนาแมปนั้นดีกว่า อันนี้เป็นภาคสองนะ เธอขยับมาใกล้ๆดิ
อือฮึ
มา
แล้วเราก็ไปเลยค่ะ
อ่ะเขาผู้ชาย จึ๊บ
เขาผู้หญิงนะ
เซฟด้วย อืม
เธอใช่บอก
ข้างหลัง อ๋อต้องหาบล็อกมาต่อป่ะ
เนี่ย ปุ่มเหรอ
ปุ่มกดดิ อ๋อ นี่นี่เอง อึ๊บ ได้สวิตช์มา
ทีนี้ผู้หญิงช่วยผู้ชายครับ
ตึ๊บ อ่า ไปเลย อ้าว อันนี้มีกล่อง ของผู้หญิงมีอะไร อ๋อ ต้องหากรรไกรมาตัดปะ หรือเปล่า
ใช่ใช่
โอเค หากรรไกร
มันแกจะได้
กรรไกร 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 กรรไกรอยู่ไหน กันกัน กันกันนะ กันกันอยู่ไหน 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 อุ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว กรรไกรอยู่นี่เธอ ไปเอา
ใส่กล่องใส่กล่องใส่
ตัดไปเอาสวิตช์เลย
อืมทางนี้ทางนี้นะคะใช่
ตัดไปเอาสวิตช์ ปัดปัดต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 ัดหาหา
อืม
หา หาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เด็ก
หากล่อง หากล่อง เจอยัง
ยังยังยัง
รอรอรอ นั่นไงเธอกล่อง
อืมเจอแล้ว
เก็บเลยเก็บเลย เปิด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 ได้เลยสวิตช์
อืม
ไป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 
อือ
เออ
อือ
อุ้ย อันนี้มีเป็นเธอหากล่องเหรอ ส่วนเขาลงไปในใต้นี้
ทีนี้ผู้ชายนะ
อ่า ตาย นี่ตาย
ต้องหา
โอ้ ตาย
ต้องหาห้องที่แบบ
อีกแล้ว
มันไม่ตายแล้วเขาก็เจอห้องที่แบบมันไม่ตาย
ตุ๊บตุ๊บ อ้าว กดไม่ทันน่ะ มัน มัน มันตายทุกอันเลยอะ ห้องนี้ ห้องนี้ก็ตายอะ เห็นไหม นี่ก็ตายอีกแล้ว แต่มันจะมีไหให้เว้ย จะมีไหให้กดอะ อึ๊บ น่ะ กดไม่ทันน่ะ โอเค น่ะ กดไม่ทันอีกแล้ว ตายตลอดเลย อ่ะ อย่างนี้ โอเค วี วี อึ๊ด โอ้โห กดไม่ทันอีกแล้ว
เฮ้ยเธอเธอเขาเห็นกล่องอะ
กล่องไหน โอ้ย มีกล่องเว้ย ก็อุตส่าห์นี่ตั้งนาน ได้อะไร
ว่างเปล่า
ไม่มี ไม่มีอะไร เปิดอีก เปิดอีกอะไร ตรงนี้มีกล่องอีกแล้ว ไม่มีอะไรอีกแล้ว ตรงนี้ก็มีกล่องอีกแล้ว ก็ไม่มีอะไร
ก็เป็นกล่องเชื่อม
อ่า ตรงนี้ อ่าฮะ
สติ๊ก
สติ๊ก เธอเปิดกล่องตรงนั้นดิ เปิดกล่องเธอดิ
กล่องสองกล่อง
ไม่รู้ เปิดให้หมดดิ ลงไปข้างล่างด้วย
ไม่เจอ
ข้างล่างน่าจะมีอะไรอยู่
นี่ก็ไม่เจอนี่ก็ไม่เจอนี่ก็ไม่เจอ
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ โอ้ ไม่ได้อีกแล้วนี่
นี่ก็ไม่เจอเลยนี่ก็ไม่เจอเนี่ยนี่ก็ไม่เจอเลย มันก็ไม่เจอ
ไม่ได้แล้ว
มันก็ไม่เจอ
โอ้
มันก็ไม่เจอ
เลื่อนลงไปข้างล่างด้วยนะ ข้างล่างอาจจะมีของพวกเขาเจอสติ๊กข้างล่างอ่ะ
เจอ
เขาแบบ
มันก็ไม่เจอ
ตอนที่เขาเจอแล้วมันว่างเปล่า
ไม่เจออะไรสักอย่างเลยเธอ
อืม
เธอต้องเสี่ยงโชคลงไปเอาหายอ่ะ
ก็หายมันอยู่ตรงนั้นนี่ โอเค เฮ้ยเฮ้ยกินได้ กินได้เว้ย ตรงนี้ต้องเสี่ยงหน่อย
ตาเธอ
เอ้ยย่าโอ้ยเอาไม่ได้นี่เอาไม่ได้ เทกันไปอีกอันหนึ่ง ตึ๊บๆอันนี้ก็เอาไม่ได้
ต่อไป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 
เจอแต่สติ๊กอะแสดงว่าต้องหาของดิ เอา
เอาสปอร์แสงดาวไปใช้ดิ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ น่ะอันนี้ก็ไม่ได้เฮ้ยเขาเจออะไรแวบๆจำได้ว่ามันอยู่ทางนี้เว้ย เจอนะ นั่นไงสติ๊กอีกอันนึงเก็บเก็บเก็บเออเรียบร้อยได้สติ๊กก่อนตาย อันนี้มันไหม มันจะมีทางโน้นอยู่ปะหรือเปล่า ต้องหาดูก่อนเพื่อความแน่ใจ
เอาสปอร์แสงดาวไปใช้ไหม
เหมือนจะมีอยู่นะสปอร์แสงดาวไว้ทำไมอะ
อึ๊บตึบเนี่ย
แล้วจะขึ้นไปไงอะ
ใช้กรรไกรด้วยไปไปไป
ฮะ
เอากรรไกรไปเลย
สปอร์แสงดาวกับไกลโอเค ก็เฮ้ย มันไม่ใช่สปอร์แสงดาวเว้ยมันชิปเปะวางได้อยู่ก็ได้ โอเค ปึ๊บเออเฮ้ยต่อขึ้นมาได้ด้วยอ้าว ปุดตุดตุดแป๊บแป๊บแป๊บ อันนี้อันนี้ไม่มี อันนี้มีกล่องโอเค ตัดโอเค ตรงมาตราย
อืม
เออก็ใช่ราสโอเค ตรงนี้เออจึ๊บเออจึ๊บจึ๊บอ่า นี่ไม่มีเว้ย
ก่อนพี่ชายพี่ชายพี่ชาย ตัดคืนด้วยดิ
อืม โอเค เธอ
อืม
เธอ เธอหากล่องไหลลงไปข้างล่างด้วยดิ
ก็ไหลแล้วเนี่ย
เธอไม่ต้อง ทุกกล่องเลยนะ
กล่องทุกกล่องเนี่ย
อ้าวไม่ทันไม่ทันแป๊บ ขาดหินน่ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ้าวไม่ทัน นี่ไม่ทันจริง จึ๊บอ้าว ไม่ทัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บเออ ไม่มี อึ๊บ อึ๊บทำไมไม่มีวะเนี่ย
อืม
อะไร
อ่าซ้ายสุดซ้ายสุดบ้าง
สายสุดตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงนี้ ตรงนี้ลงไปแล้ว
เจอไหม
ไม่เจอ ดูดิ ก็ไม่เจอ
อืม
มันไม่มีอ่ะทำไมอ่ะ
อืมปริศนาข้างนี้มันยาก
เธอที่เธอเขาว่าที่เธอมันต้องมีก้อนหินแน่ๆอ่ะ เออเธอต้องหากล่องดีๆอ่ะ อยู่ในนี้ โอเค อุ้ยไม่ทันอ่ะ อ้าว อ้าวชิบหายแล้ว อ้าว
อืม
อ้าว
เฮ้ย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 
อะไร อะไร
เฮ้ยมันก็เป็นกำตัวละ
อ้าว เราแล้วอีกจะใช้โทรศัพท์ทำไมอ่ะ ไอ้นี่ปะโถเอ้ย กล่องอยู่ทางนี้ จำได้ อ่ะอ่ะลงไม่ได้เอ้ยอ้าวไม่ได้อยู่ทางนั้นโอ้โถเอ้ย
ไม่ใช่สติ๊กกระเป๋าเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้เขาไม่ทันเขาไม่ทันนี่ไงติ๊กโอ้ย ได้ติ๊กมาอีกอัน เออตึ๊บ มันไม่มีอะไรแล้วว่ะ แค่มีมีแค่นี้อ่ะ
ติ๊กเหรอ ต้องเอามาให้เขาดิ
มาทำไมอ่ะ
อยากให้แม่
แต่อันเนี้ยมีตรงเนี้ย เรามีแต่สปองอ่ะ อันนี้ก็ไปหมดแล้วเนี่ย หาหมดแล้วอะอะไร เขาคิดว่า เอาไปทำไมเธอไปทำไมถามก่อนเธอไกลไมค์จากจากจากโทรศัพท์เขาแล้วท่านผู้ชมไม่ได้ยินเสียงเธอ
เอามาเธอ
เอาไปทำไมอ่ะ
เขารู้เขาเขามีสิ่งที่มันน่าสงสัยเธอ
ก็ไป ได้อะไร เออแล้วถ้าเราได้มาแล้วไม่มีโต๊ะคราฟอ่ะ เออเราก็ไม่มีโต๊ะคราฟอยู่ดีอ่ะ
อืม
ต้องหาโต๊ะคราฟอะครับ
กล่องซ้อนกล่องไปมา
เธอได้อะไรไหม
ได้ท่อนไม้
โอ้โห แต่แค่เดียวเข้ามาใกล้ๆไมค์หน่อยสิท่านผู้ชมไม่ได้ยิน
ดูก่อนสิเขาหากล่องซ้อนกล่องกันมันเยอะ
มันมีเหรอของสอนกล้อง
มีแค่นี้
บอกเลยว่าให้เองหาดีๆเองก็ไม่เห็นดีๆนี่ มีแค่นี้
ไม่มี ไม่มีเธอ
ได้สติ๊กสามอันแล้วเอาไปทำอะไรอะมันก็ไม่มีโต๊ะคราฟด้วยอะ จริงไหมเธอ
อืม
อ๋อเขารู้ละ ไม้มันน่าจะอยู่ในเตาเผา นะ เข้าไปดูในเตาเผา
ลองดูสักครั้ง ก็งงอยู่ว่าเขาเอาเตาเผามา
เองดูแต่ละอันดิ อาจจะมีหินในนั้นก็ได้ เออ อาจจะมีหินในนั้น กับไม้ ถ้ามีไม้ก็ครับตัวครับได้ ถ้ามีไม้นะ
เออเจอหิน
ถ้าเจอหินแล้วเหรอ
อืม
บอกแล้ว เอาไม้มา เอาไม้มาเลย เอาไม้มา
ไม่เจอ เจอหินอยู่
เออ ฉลาด ฉลาดหน่อย
ไม่ไม่
ไม้อยู่ไหน
ไม่ไม่
อย่าบอกนะว่าสวิตช์ข้ามในตัวได้เธอสวิตช์ข้ามในตัวได้ เอามาเลย เอาหินมาเลย
อื ม
ว่าสวิตช์ข้ามในตัวได้ ข้ามในตัวได้ โอเค นี่ไงถ้าสวิตช์อันหนึ่ง โอ้โห ก็อุตส่าห์หาตั้งนาน อึ๊บ
โอ
อ่า
้
เปิดมาแล้ว ด่านต่อไป save ก่อนเลยเธอ
สิบก่อนสิบก่อน <laughs> จิบสิบ
save ก่อน อุ้ย อะไรอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เฮ้ยมันเปิดแล้วเธอ
โอ้โห กดมั่วๆ กดมั่วๆ
อุ้ย
ขนาดกดอุ้ย เจอกล่อง
เฮ้ยเขาเจอหางไก่
เจอไข่ไก่ เอ้ยอาหารไก่อาหารไก่
เขาเจอหางไก่
เขาก็เจออาหารไก่ คือ อ๋อ มันให้เอาไก่ออกมา เราต้องล่อไก่ไปที่สวิตช์ป่ะ เออ เราน่าจะต้องล่อไก่ไปที่สวิตช์
แล้วสวิตช์ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะอุ้ยไก่
ใช่ ก็ ก็ใช่ไง เราต้อง เราต้องเอาไก่ออกมา แล้วก็เอาอาหารมาไก่มาล่อไก่ไง
จริงๆแล้วเราถ้าเรากดสวิตช์ไก่มันจะเกิดรัวๆเลยเธอ
โอ้ ก็ช่างมันที ตอนนี้คือเราต้องการสิ่งนั้นอ่ะ เออ เราต้องการออกไปอ่ะ เธอไม่อยากออกไปเหรอ
เขาล่อไก่อยู่
นี่ใครเขาล่อไก่ ไก่ น้องไก่มา
น้องไก่มา
เออน้องไก่กดแล้ว
ของเขายังไม่ได้ไง
นี่นะ เขาได้แล้ว โอ้ ไก่
น้องไก่น้อง
ทางนี้ มาทางนี้ก่อน มาทางนี้น้องไก่
yes
แยกได้แล้ว แต่ว่าไปไม่ได้อ่ะ ตามนะ ตามมา
เขาได้แล้ว
อ๋อ
อืม
เธอไปได้แล้วเหรอ เขายังไปไม่ได้เลยอ่ะ น้องไก่มันไม่ยอมตามมา โอเค
อุ้ยแบบแบบหลงอะหลง
โอเค
เออเธอเขาตายแล้วนะ
รู้รู้รู้ เธอทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะไม่มีผู้ชาย มันต้องมีสองคนต้องไปพร้อมกันครับ
เฮ้ยไก่ไปแล้ว
ไปสิ เข้ามาเลย ทางนี้สิ ไปดิ นี่มีน เก่งเข้ามาตรงนี้สิ
อุ้ยไม่ได้
เข้ามาสิ ตรงนี้สิ ไม่เกี่ยวเธอ เข้ามาตรงนี้สิ เข้ามา
อืม
เจ้าไก่ นี่ มาตรงนี้ เออใช่ไหม มาตรงนี้เลย ตรงนี้ ล่อมา เออ
ดู
ไปจ้าจ้าโอ้โอ้เอา save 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 เธอระวังนะ มันอาจจะตกไปได้ เอาเธอ ทำไมเธอมีอันเนี้ย เธอลองขึ้นบันไดดิ มีอะไรปะ
ก็ไม่มี
เขาจะลองวิ่งดูเพราะเดี๋ยวมันจะแตกเอง
เฮ้ยมันมีปุ่มเธอ
ปุ่มอะไรอะ
เธอเธอเขาเห็นปุ่มเธอต้องเธออาจต้องหา จริงๆแล้วมัน
อาจจะต้องหาอะไรนะธนูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ธนูมายิงปุ๊บ
อืมใช่นะ
ปึ๊บปึ๊บดิไม่มี
เฮ้ย เห็นอะไรแบบ
ไม่มี อุ้ยนี่กล้องกล้องกล้อง เจอแล้วนี่ไงธนูจริงด้วย
เธอมานี่มานี่ อุ้ยอีกด่านหนึ่งเธอ
ธนูจริงด้วย ไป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 เลย
อืม ลองสักครั้งหนึ่งนะ
ปุ่มน่าจะมันน่าจะออกมาทั้งสองคนเลยอะหรือเปล่า จะลอง
เอ้ยเขาได้แล้ว
เฮ้ยประตูทุกคนเปิด
ดอกเดียว
มีดอกเดียว
ดอกเดียวจบเธอ
ดอกเดียวจบโอเค โอเคเดี๋ยวเราหาเขาเจอไม้
ธนูอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตเราก็ได้
ไม้นับไม้เธอเจออะไรบ้างเฮ้ยเธอถ้าเธอหาขวานหาขวานแล้วไว้ในกล่องแล้วแล้วเขาจะ แล้วเขาจะเอาไม้นี่ออก เขาจะตัดไม้นี่ออกแล้วก็เอา
อืม
นี่มาไว้ตรงนี้เจอสติ๊กมันมีไอ้ที่ต้องคาปะ ต้องคาบอีกแล้วปะ
ยังไม่
ไหนเรา สวิตสวิตมันอยู่ใน
ถ้าไม่เจออะไรหนูจะพยายามหา
สวิตมันอยู่ในกล่องนั่นนี่
หนูหนูจะพยายามหา
เธอเลื่อนลงไปข้างล่างเลยนะ
ถ้ามันไม่มีหนูก็จะพยายามหากล่องซ้อนกล่อง
โอเค โอ้ย รอแป๊บ ถึงถึง
อืม
ข้างบนนะ
กล่องซ้อนกล่องก็ไม่มี ขอลองหาด้วยทั่ว
เออหาตัวทั่วก่อนหายหมดก่อน
นี่ ก็ไม่ เนี่ยก็ไม่มีเธอ
ข้างบนมีไหม
ยังไม่มี
ข้างบนเธอหาไหมหาหมดยังข้างบนอ่ะ
อายุเนี่ย เขาว่าหา
ทำไมถึงไม่เจอ
ไม่เจอ
ต้องมาตัดไม้ตรงนี้
มันเป็นกล่องซ้อนกล่องแน่ๆเลยเธอ
ห้องลับมีที่นั่ง เฮ้ยเธอเจออะไรปะเจออะไรนั้นปะ
ไฟจุดไฟเช็ค
ไฟแช็กอ๋อเอามาเลยเอาเอามาเผาเอามาเผานี่ไงเอามาเผาไม้
ใช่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 
มาเลยเพราะว่าเราไม่สามารถขุดได้ใช่ไหมก็เอามาเลย เผาไม้เธอไหน
ไปไม่ได้อะ
อ่ะ
หนูไปไม่ได้
ไม่อ่ะ เธอไหน
ไปไม่ได้แล้วเธอ
แป๊บ
วิธีเดียวอะ
warp เหรอ
ยัน
อ๋อ warp warp ที่จุด save เธอ save ใช่ไหม
ใช่
เออโอเคนี่ไงมาเลย
โอ้ไปไปเช็ค
โอ้ยเขาตอนนี้ยันเธอหมดยัง
ยัง
ยันเธอเหลือกันในโกดัง
อืมหนึ่ง
โอ้โหทั้งหมดทั้งหมดนี้เขาจะอันนี้เองเฮ้ยเขาเขากลัวมันเผากล่องเว้ย ถ้ายันเธอหมดเขาจะแจกยันเพราะว่าน่าจะเอาไว้ใช้ในครั้งหน้าได้ด้วยเด็บ ติ๊ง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  ไปมันโอ้โห จะมาเยอะไหมเนี่ย ขุดก่อนโอ้ยตายงี้ โอ้ยลืมไปว่ามีอันนี้ ลืมไปว่ามีอาหารครับ
อย่ายากผู้กล้าหาญ
อาหาร ไม่เห็นมีอะไรเลย ยังเผามันไม่เสร็จนี่ ทำไมตรงนี้ไม่เผาอ่ะเผาไป อุ้ยเจอกล่องแล้ว
เฮ้ยกอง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 
กล่องเจอแล้วอู้ได้สวิตช์แล้ว
ติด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 เธอติดติด
อู้มีได้สวิตช์ ติ๊กติ๊ก อุ้ย
อืม
มีรถไฟด้วย save ก่อนเลย save ไปก่อนเลย save
อ๋อเธอ
ไม่ให้ทำอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยเวียนหัว
เดี๋ยวเขาโอ้ยสวิต
โอ้ย
สวิตเต็มเลยเธอ
เวียนหัว
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะกดเรื่อยๆเปิดปะ
สงสัยผู้ชายไม่ต้องทำอะไรนั่งรอ
เดี๋ยวเขาจะ
ยังมันยังไม่เปิดเลยอะ
เปิดทุกอย่างให้
วิ่ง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 
เปิดไหม
วิ่งวิ่งยังวิ่งวิ่ง วิ่ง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  เมาหัวละ
ยังไม่เปิดอีก
ยังอะเธอยังเร็วๆดิ
อื ม
กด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 ให้หมดเลยกดกด อีดอีดอีดกดอีกกดกดกด
อืม
มันเป็นรหัสป่ะแบบกดตุ๊กตุ๊กตุ๊กถ้ากดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ จะสามารถอันนี้ได้โอ้ยมาหัวไปเลย
ซื้อทุกอย่างมัน
มันไม่เกี่ยวกับผู้ชายใช่ไหมเนี่ยมันบอกว่า สบาย มันถามมันบอกเขาสบาย เฮ้ยเธอเปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยเปิดแล้วเหรอ เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นอะไรอ่ะ กล่องเปล่า
เฮ้ยไม่มีเฮ้ยเขาหมายของเขาไม่มีที่ save อ่ะ
ของเขามีอ่ะ
เฮ้ยเราผู้ชายสามารถฆ่าแบบผู้หญิงได้ด้วยเธอ โอเคนะครับท่านผู้ชม สวัสดีเธอ
ไปหาไปหากล่องกัน
ถ้าเขาไปหาเธอ
ตัวช่วยคือเธอ
เฮ้ยเฮ้ยตอนตอนนี้เขาเขาลงไปไม่ได้เธอ
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเธอ
ทางนี้ทางนี้ก็มีกล่องทางนี้มีกล่องเธอ
เขาเจอแล้ว
โอเคเขาเขาไม่สามารถลงไปหาเธอได้ทางนี้เธอมาตามมาเขามาตามเขามา
เขาเจอแล้วโว้ย
ก็นั่นเลดตามตามประตูเขามาเธอก็ต้องเปิดประตูป่ะ
นี่เธอ
ประตูทางนี้เออ รอแป๊บเขากำลังไป เปิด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 เอออุ้ยดาว
เขาเก็บกันนะ
อย่าพึ่งเธอ เอาดาวเก็บได้เลย อึ๊บอ่า
อ่าเด็ดเด็ดเด็ด
โอ้โหเป็นไขปริศนาที่แบบก็ยาวอยู่นะก็ยากกว่าอะไรนะอะไรนะซีซั่นหนึ่งภาคหนึ่งนะครับเอาว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดแชร์
กด subscribe นะคะ
สำหรับคนที่มาดูคลิปใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิป
ถ้าไม่กดติดตามจะค่ะ
ทำไมอ่าอืม <coughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ